จากที่สัญญากันไว้นะคะว่ามาต่อนะ Happy Thursday นะคะหรือว่ากำเนิดวันนะคะในสัปดาห์ว่ามาจากไหนกันบ้างนะคะหลังจากที่เราคุยกันไปแล้วนะคะถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะไปดูคลิปแรกก่อนนะคะว่าเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารมาจากไหนนะคะแล้วก็มีปูพื้น Norse Mythology ไปด้วยนะคะก็ หลังจากที่เราคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะรู้ว่าวันอังคารมาจากไหนแล้วนะคะคราวนี้ค่ะ เราได้กล่าวถึงเอาที่แล้วไว้ด้วยอ่ะถ้าใครจำได้ได้พูดถึง โยมังกัน ซึ่งเป็นงูยักษ์นะคะพันรอบมิดการ์ดนะคะแล้วก็พูดถึงเฟนเรียอสูรเฟนเรียนะคะซึ่งอสูรเฟนเรียก็คือ อสูรที่ งับมือของเทียไปนั่นเองนะคะประเด็นคือหลายคนก็พี่ก็บอกแอบบอกไว้ว่าเนี่ย เดี๋ยวบอกให้ว่าเฟนเรียหรือว่าโยมังกันมาจากไหนนะคะตัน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  ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยขอขยายให้ดูไม่ว่าจะเป็นโยมังกันซึ่งเป็นงูพันรอบมิดการ์ดหรือว่าเฟนเรียอสูรเฟนเรียลูกของโลกินั่นเองเย้ โลกิของเรายังไม่หมดค่ะคือต้องบอกงี้ก่อนนะคะว่าเรื่องราวของ mythology Norse mythology ของจริงกับใน Marvel ไม่เหมือนกัน ใน Marvel ก็คือในเรื่อง Marvel หนูอย่าไปสนใจเรื่อง Marvel คนละอันกันนะคะแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าแบบถ้าดู Marvel แล้วก็ทำให้อาจจะอยากรู้เรื่องจริงเป็นยังไงซึ่งมันก็มีลิงก์กันบ้างแล้วก็มีไม่เหมือนกันเยอะมากๆแต่ว่าพี่ไม่ได้บอกว่าฝ่ายใดผิดนะเพราะมันก็เป็นเรื่องแต่งขึ้นทั้งหมดนะคะดังนั้นก็เป็นความสนุกคนละรูปแบบนะคะหลังจากดูที่โลกิตอนจบของภาคแรกไปแล้วก็รู้สึกอยากดูภาค2มากรีบๆมาได้ไหมนะคะอ่ะโลกิเนี่ยมีลูก4คน จากตำนานของ mythology Norse mythology นะคะหนึ่งในนั้นคืออสูรเฟนเรียนะคะหนึ่งคืออสูรเฟนเรีย เป็นหมาป่ายักษ์นะคะที่ฆ่าโอดินด้วยตอนสุดท้ายนะคะสองนะคะโยมังกันนะคะซึ่งเป็นต้นเหตุของแร็กนาร็อกนะคะสามค่ะสเลปเนียนะคะสลิปเนียเนี่ยเป็นม้าของโอดินนะเป็นม้าของโอดินนะม้าที่มี8ขานะคะแล้วคนที่4ค่ะคนที่4อ่ะดูตรงนี้เลยแล้วกัน นะคะนี่คือโลกินะคะ อันนี้ก็คือเมียของโลกินะคะนี่โอดินพ่อคล้ายๆกับเป็นพ่อแต่ว่าจริงๆไม่ใช่พ่อพ่อจริงๆของโลกิต้องเป็นยักษ์นะคะยักษ์น้ำแข็งนะคะ ซึ่ง อ๋อจริงๆแล้วมีลูกอีก2คนด้วยนะซึ่ง2คนนี้พี่ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเป็นกับ ซิกกินนะคะซิกกินกับโลกิได้ลูกเป็นนาร์เฟกับวาเลนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่า <laughs> โลกินะคะ ได้กับม้านะคะถ้าจำไม่ผิดนะต้องไปค้นหาอีกทีนะม้าเป็นตัวผู้นะโลกิก็แปลงร่างเป็นผู้หญิงได้นะคะ ก็ได้สเลปเนียออกมาในลูกคนที่หนึ่ง แล้วก็ โลกินะคะนี่ไปบวกกับม้านะคะได้เป็นสเลปเนียแล้วถ้าโลกิไปบวกกับ ยักษ์นะคะซึ่งน่าจะเป็นยักษ์โจตันเนี่ยเป็นยักษ์เห็นป่ะเป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะได้ลูกมาอีก3นะคะก็คนที่2ก็คือโจมังกัน คนที่3คือเฮลแล้วคนที่4คือเฟนเรียนั่นเองนะคะเฮลนี่คือ ในอันเดียวกันกับเฮล่าเออซึ่งก็จะเป็นลูกโลกินะไม่ใช่พี่เป็นพี่สาวน้องสาวนะคะก็ บอกแล้วว่าใน Marvel กับในอันนี้มันคนละแบบกันนะคะของจริง แต่เขาก็พยายามจะผนวกเข้าด้วยกันนะ เพราะดูดิ นี่คือชุดโลกิถูกป่ะถ้าใครยังจำชุดโลกิได้นะคะ ชุดโลกิเนี่ยก็จะมี ตรงนี้ เป็น shoulder plate นะคะเป็นเกราะตรงไหล่นะคะ แล้วก็เป็นเกราะตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเขาว่านี่ไง the shoulder plate นะคะ หรือเกราะตรงไหล่เนี่ยนะ depict Fenrir นะคะ เป็นโชว์ depict แปลว่าโชว์นะคะ โชว์รูปเฟนเรียเนี่ยคือรูปเฟนเรียนะคะโลกิ son นะคะ the other piece of the metal ก็คือเป็นตรงผ้าหน้าอกเนี่ยนะคะ ตรง belt across his chest has snake on it โจมังกันนะคะ เป็นลูกของโจมังกันเป็นรูปลูกนะคะ ก็น่าจะรักลูกมากเลยทีเดียวนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือพี่ว่า Marvel ก็พยายามที่จะ incorporate หรือว่าพยายามที่จะเอาแบบตำนานจริงเข้าไปใส่ได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปแล้วกันว่า ตัวโลกิเองจะเป็นยังไงนะคะ พี่เพิ่งดูคลิปของ จิมมี่เฟลเลนนะคะสัมภาษณ์ทอมฮิดเดิลสตันนะคะเกี่ยวกับโลกินะคะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็คิดว่าเขาน่าจะตายแล้วแหละโลกินะในจาก Infinity War เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะแต่เผอิญว่า อยู่ๆก็มีซีรีส์โลกิขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนกับที่โลกิพูดอยู่บ่อยๆนะ พูดว่า "Hi, I'm Loki. I died, but I don't" <laughs> คือฉันตายนะ แต่ก็ไม่ตายสนิทเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็กลับขึ้นมามานู่นนี่นู่นนี่นะคะ ก็สนุกดีนะคะ ก็เกี่ยวกับโลกิอีกแล้วเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้กำลังอินโลกิมากๆเลยนะคะ โอเค จบวันอังคารอย่างแท้จริงนะคะ จบวันอังคารอย่างแท้จริงนะคะ เมื่อกี้ก็แอบไม่บอกเรื่องนี้ไว้นะคะ ก็เป็นลูกของโลกินะคะ ที่ทำให้เกิดแร็กนาร็อกขึ้นมานะคะ คราวนี้เป็นวันพุธบ้างค่ะ Wednesday นะคะ Wednesday มาจากไหนนะคะ Wednesday เนี่ย เดี๋ยวขอบอกที่มาเล็กน้อย Wednesday เนี่ยนะคะที่มาเนี่ยมันก็มาจากคำว่าปึ๊บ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  Woden's Day นะคะ Woden's Day ซึ่ง Woden ตัวเนี้ยเป็นชื่อของ Odin นั่นเองค่ะ Odin นะคะซึ่ง Odin เนี่ยก็เปรียบเทียบได้กับเป็น Zeus ของฝั่ง Norse นะคะก็เป็นแบบว่าจริง Odin เนี่ยมีชื่อว่า All Father All Father คือ แปลเป็นไทยของพ่อทุกสถาบันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นพ่อที่สูงสุดนะคะ ก็มีอำนาจสูงสุด แล้วก็อย่างที่พี่บอกอย่างเทียร์ได้ทำการ sacrifice มือขวาของตัวเอง ให้หมาป่าเฟนเรียกัดไปแล้วก็มีเชือกวิเศษที่ยังคงจับตัว เฟนเรียไว้ เพราะไม่งั้นถ้าเฟนเรียหลุดไปได้เมื่อไหร่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดแร็กนาร็อกเกิดขึ้นได้แร็กนาร็อกก็คือวันสิ้นโลกนั่นเองใช่ไหมคะโอดินเนี่ยก็ทำการsacrifice หรือว่าอุทิศตนนะคะเพื่อโลกเหมือนกันนะคะขอมาดูตรงนี้เลยแล้วกันนะคะโอดินเนี่ย a god of war นะคะ and death นะคะเป็นเทพแห่งการต่อสู้สงครามแล้วก็ความตายด้วยนะคะ but also the god of poetry and wisdom นี่ นะคะเป็นคนที่มี wisdom สูงมากนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปพูดถึงเทพองค์ต่างๆนะคะนี่โอดินก็จะมีสมุนซ้ายขวานะคะชื่อฮูกินกับมุนินนะคะ <laughs> มุนินมุนินมุตาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ He hung for 9 days นะคะอันนี้เป็นที่มาว่าเขา sacrifice เขา อุทิศตนยังไงนะคะเขาแขวนตัวเองนะคะอยู่ 9 วันนะคะ pierced by his own spear ซึ่งโดน แทงโดย หอกของตัวเองนะคะ on the world tree ซึ่งแขวนตรงไหนแขวนอยู่ที่ยิกดราซิลจำยิกดราซิลได้ไหม อิกดราซิลนะคะก็คือ world tree นะคะตามต้นไม้แห่งโลกนะคะ Here he learned nine powerful songs นะคะซึ่งตอนที่แขวนตัวโดนแขวนแล้วก็โดนแทงแบบ sacrifice ตัวเองนะคะหรืออุทิศตนนะคะก็ได้เรียนรู้เพลงที่มีพลังอำนาจอยู่ 9 เพลงนะคะ and 18 runes นะคะแล้วก็ได้เรียนตัวอักษรรูน18 ตัวที่แบบเขาเชื่อกันว่าตัวอักษรรูนก็มีพลังอยู่ในนั้นนะคะ Odin can make the dead speak to question the wisest among them สามารถทำให้คนตายพูดได้อะไรเงี้ย แล้วก็ his hall in Asgard is Valaskjalf, shelf of the slain, where his throne Hill Skapjof is located คือคนเนี่ยคนพวก Norse เนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ทุกอย่างเนี่ยต้องมีชื่อ เพราะการที่มีชื่อเนี่ยมันคือการที่เราให้ความสำคัญต่อสิ่งนั้นนะคะดังนั้นเนี่ย เขาก็จะเรียกทุกอย่างจะมีชื่อเรียกหมดเลยเงี้ยนะคะก็ From the throne he observed all that happened in the nine worlds ก็บอกว่าเนี่ย throne เนี่ย throne หรือว่าบัลลังก์ของเขานะคะ ซึ่งบัลลังก์ชื่อว่า Hillskjolf นะคะอันเนี้ยก็เขาก็จะนั่งแล้วเห็นทุกอย่างที่เกิดใน 9 โลกนะคะเห็นทุกอย่างที่เกิดใน 9 โลกนะคะ The tidings are brought to him by his two raven นะคะ Hugin and Munin นะคะก็มีนกสองตัว raven หรือว่าอีกาตัวใหญ่สองตัวที่เป็นสมุนของเขาซ้ายขวา Hugin กับ Munin นะคะ He also reside in Valhalla นะคะ Valhalla นะคะ Valhalla เนี่ยเดี๋ยวจะพูดถึงวาฮาลาซึ่งน่าสนใจมากนะคะวาฮาลา where the slain warrior are taken นะคะเพราะว่าเป็นที่มาของวาฮาลาก็จะพูดถึง Valkyrie ด้วย Valkyrie จำได้ไหมที่ในศึก End World End Game นะคะก็จะมีผู้หญิง ที่ขี่ม้าขาวนะคะที่แบบคอยอยู่ใน Thor ค่ะนั่นคือ Valkyrie นะคะก็ เกี่ยวข้องโดยตรงกับวาฮาลานะคะนั่นเองว่าเป็นยังไงนะคะก็ เป็นเทพนะคะเป็นเทพซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนที่เขาไปอุทิศตนแขวนตัวเองอยู่บนอิกราซิลเนี่ยนะคะเขาได้ไปดื่มน้ำจาก บ่อน้ำแห่งความรู้นะคะทำให้เขารู้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าการที่จะดื่มน้ำแห่งบ่อน้ำแห่งความรู้เนี่ยเขาต้องเสียดวงตาดวงหนึ่งไปเพื่อเป็นการ sacrifice นะคะเพื่อจะดื่มน้ำก็ได้ต้องเสียสละอะไรอยากจะเสียสละอะไรล่ะเขาก็ให้ดวงตาไปดวงหนึ่งนั่นเองค่ะนะคะ มีอีกมากมายนะคะเกี่ยวกับอันนี้ก็ถ้าใครอยากอ่านก็ลอง pause แล้วอ่านดูได้นะคะเป็นเรื่องราวของโอดินนะคะก็เป็นที่มาที่ทำให้เราต้อง บูชานะคะโอดินในวันพุธนั่นเองค่ะนะคะพอเป็นวันพุธเป็นวันของโอดินนะคะวันพฤหัสก็เป็นวันแห่ง Thor นั่นเองค่ะ Thor แต่ว่า Thor เนี่ย เป็นลูกของโอดินจริงไหมจริง แต่ไม่ใช่ลูกของฟริกนะคะ ใน Marvel นะคะฟริกนะคะแม่เนี่ยที่แบบว่าจำได้ไหมที่Endgames นะคะได้ Thor ย้อนเวลากลับไปแล้วไปเจอฟริกก็แบบคือเขาก็เป็นคนเลี้ยงมาแต่ว่าไม่ใช่แม่ที่แท้จริงค่ะนะ Thor หรือวันพฤหัส Thursday เทพเจ้าสายฟ้าของเรานะคะเป็นอย่างไรนะคะ Thor is a Norse god of thunder. He is a son of Odin and Jord นะคะ And one of the most powerful god นะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ดังมากๆเลยก็ชื่อ Jord นั่นเองนะคะ Jord นะคะซึ่งไม่ใช่ฟริกนะคะส่วน Thor เนี่ยต้องแต่งงานกับซิฟนะคะ เป็น เทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งในหนังเรื่อง Marvel ก็มี Lady Sif จำได้ไหมคนที่เป็นแบบนักสู้ ต่อสู้ข้างกับ Thor นะคะซึ่งก็แต่ว่าในหนังก็ไม่ได้แต่งงานกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีชู้ด้วยนะกับ Giant นะคะอะไรก็ว่าไปมีลูกนะคะ Thor มีลูกหลายคนมีแม็กนี่โมดี้แล้วก็มีเทรสนะคะ มากมายนะคะเรื่องราวของ Thor นะคะ อย่างที่บอก Thor เนี่ยก็จะ มีพาหนะ เขาเนี่ยจะขี่ chariot chariot ก็คือ รถม้าศึกนะคะแต่ม้าศึกของเขาน่ารักมากไม่ได้นำโดยม้าแต่เป็นนำโดยแพะ2ตัวนะคะซึ่งแพะชื่อว่าทางกริสนีทางกริสนีกับทางสนอสนะคะก็น่ารักมากแล้วก็ hammer ชื่อมิโอเนียร์ มิโอเนียร์ นั่นเองค่ะนะคะก็เป็นเรื่องของ Thor นะคะเดี๋ยวจะพูด เรื่อง Thor ให้มากยิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้ว Thor ไม่เรื่องคุย Thor ไม่เยอะเท่าโลกินะโลกินี่แบบว่าเรื่องเยอะกว่าเยอะมากเลยนะหรือโอดินเองนะคะหรือว่าคนอื่นๆนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้บอกคือ Thor ไม่ใช่ลูกของฟริกค่ะแต่เป็นลูกของโยธนั่นเองนะคะกับโอดินนะคะก็เป็นหนึ่งในเทพที่ ดังมากๆแล้วก็ค้อนของเขามิโอเนียนั่นเองค่ะอย่างที่บอกทุกอย่างใน สแกนดิเนเวียนต้องตั้งชื่อค่ะ เพราะเขาจะให้คุณค่าแก่ทุกอย่าง คือของที่เขาสร้างมาก็มีค่าไง get ป่ะแล้วก็ต้องให้ชื่อกับมันนั่นเองค่ะ นั่นคือวันพฤหัสวันแห่ง Thor นั่นเองค่ะ แต่ส่วนตัวพี่ชอบ Thor สุดนะใน Marvel นะคะ กับ Doctor Strange นะโอเค คราวนี้ถึงวันศุกร์แล้วล่ะ วันศุกร์เนี่ยนะก็แน่นอนค่ะนะคะ Friday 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 Frigg Day นั่นเองค่ะ Friday นะคะ the name come from the old English Frigg Day นะคะหรือ Day of Frigg. Frigg is a major goddess of Norse paganism นะคะ paganism คือลัทธินอกรีตนะคะลัทธินอกรีต คือฟังดูน่ากลัวเนาะลัทธินอกรีตคือความเชื่ออื่นที่ไม่ใช่คริสต์นะคะความเชื่ออื่นที่ไม่ใช่คริสต์ความเชื่ออื่นที่ไม่ใช่คริสต์เขาถือว่าเป็นนอกรีตหมดนะคะพุทธพจน์เลยนอกรีตหมดนะคะก็เป็น wife of Odin อ่ะฟริกเนี่ยอารมณ์เดียวกับเฮราเป็นเฮรานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแม่ของทั้งหมดนะคะ แล้วก็ฟริกเนี่ยเห็นไหมคะ as the wife of Odin, Frigg is one of the foremost นะคะ foremost แปลว่าสำคัญที่สุดนะคะสำคัญสุดนะคะสำคัญสุดนะคะ goddesses of Norse mythology. She is the patron นะคะ of marriage ซึ่งเหมือนเฮราเลยทำหน้าที่เหมือนเฮราเลยก็คือเป็นเทพีแห่งการแต่งงานนี่เห็นป่ะของแม่นะคะแล้วก็ความรักแล้วก็ fertility คือยิ่งกว่าเฮราตรงที่ว่าเหมือนอารมณ์ว่าเป็นเฮราบวกกับอโฟรไดติอะนะคะเป็นเฮราเหมือนบวกอโฟรไดติเหมือนโอดินนะโอดินเหมือนซูสนะคะซูสบวกแอรีสบวกอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแบบโอดินก็เป็นหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะคะก็แต่ว่าเขาว่ากันว่าตัวฟริกเองเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเป็น goddess of love ด้วยนะคะและ fertility ความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะก็มีความคล้ายๆกันกับเทพีเฟรยาคืออย่างนี้จำได้ป่ะที่พี่แบ่งเทพออกเป็นสองกลุ่มเทพหลักกับเทพรอง เทพหลักเนี่ยก็ฟริกเป็นหนึ่งในเทพหลัก หรือเป็นไอเซียนั่นเองค่ะไอเซียหรือเอเซียไอเซียนะคะแต่เฟรยาเนี่ยเป็นหนึ่งในวาเนียวาเนียนะคะแต่ว่าทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยอะนะคะดังนั้นบางถ้าหนูไป search หาที่มาของวันนะคะบางคนก็จะบอกว่าวันศุกร์เนี่ยมาจากเฟรยานะคะเพราะว่าเฟรยาเป็นเทพีแห่งความรักโดยตรง เขาก็จะไปลิงก์กับวีนัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ใช่นะคะบางตำนานเขาก็จะบอกว่า เอ้ยวันนั้นวันนี้เป็นวันของแบบซุสเป็นวันของแอรีสอะไรเงี้ยซึ่งมาเปรียบเทียบกันซึ่งไม่ใช่นะคะ ชื่ออันนี้มาจากตำนานเทพ Norse นั่นเองค่ะ Norse นั่นเองนะคะก็ หลายตำนานก็บอกว่ามาจากเฟรยานะคะ ซึ่งพี่ค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้านฟริกมากกว่านะคะ มากกว่าเฟรยานั่นเองนะคะ วันศุกร์นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาถึงวันเสาร์กันดีกว่านะคะ ในวันเสาร์เนี่ยนะคะ กลับมาที่ กรีก mythology อีกครั้งเน่ในวันเสาร์กลับมาที่กรีก mythology อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่ง Saturday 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 เหี่ยวโอ้ดูสิดูสิอลังการนะ เออโครโนสนั่นเองค่ะ โครโนสเป็นชื่อกรีกนะคะ ส่วน Saturn Saturn เป็นชื่อเดียวกับโครโนสแต่เป็นชื่อโรมันนั่นเองนะคะ เป็นชื่อโรมันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้เป็นมาดูกันว่าถามว่าโครโนสหรือว่า Saturn นั้นเป็นอะไร เป็น God of อะไร God of Time อันนี้สำคัญมาก เทพแห่งเวลา หยุดเวลาเลื่อนเวลาอะไรเวลาได้นะคะ particularly the destructive aspect of time โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่แบบเป็นบ่อนทำลาย เฮ้ย TVA หรือเปล่าเนี่ย Kronos เป็นหนึ่งใน TVA หรือเปล่าเนี่ย Roman name ชื่อ Saturn นะคะ symbol คือ sickle sickle คืออันนี้เคียวนั่นเองค่ะ เคียวนั่นเอง sacred plant นะคะ ก็แบบพืชที่ใช้ในการพืชศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใช้ในการบูชาโครโนสนะคะ ก็คือ wheat นะคะ ก็คือข้าวสาลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The ancient the particular Roman associated Kronos with crops นะคะ due to his sickle ก็เขาบอกว่าคนโรมันสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมองโครโนสเนี่ยเกี่ยวกับการกสิกรรม เพราะมีเคียวเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยนะคะ control time ก็ดูแบบว่า control เวลาที่จะทำการ เก็บเกี่ยวพืชผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ sacred place นะคะก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็คือ นอซอสนะคะนอซอสครีตนะคะ ซึ่งเกาะครีตนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเป็นที่มาของ วิหารเขานะคะ That were believed to be the house of Rhea and Kronos นะคะก็เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเรียกับโครโนสในวิหารเขาในโอลิมเปียนะคะ Site of temple honoring Kronos and his children Zeus and Hera ก็มีทั้งโนซอสมีทั้งครีตแล้วก็มีทั้งโอลิมเปียนั่นเองนะคะโอเค Day of the Week นะคะก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะ Day of Saturn นะคะ Planet Saturn นะคะก็เป็นSaturn ด้วยนะคะ แล้วก็ Modern Legacy นะคะ ก็ Figure of Father of Time อะไรก็ว่าไปนะคะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะในผุดก็พูดถึง 7 วันกันไปแล้วนะคะ เราก็จะพูดถึง Kronos ค่ะ หรือ Chrono Chrono เป็นรากศัพท์ภาษากรีกแปลว่า time เราจึงได้คำศัพท์ที่แปลว่า time ดังนี้ค่ะ Chronology เห็นไหม chronology แปลว่าอะไร chronology แปลว่าการคิดคำนวณเวลา การคิดคำนวณเวลา วันเดือนปีเขาเรียก chronology ค่ะ เป็นแบบว่าการศึกษาเกี่ยวกับเวลานะคะ ในข้อสอบค่ะ ถ้าใครยังคงสอบอยู่นะคะ จะได้เจอคำนี้ chronological order นะคะ หรือว่าเรียงตามลำดับเวลา การเรียงตามลำดับเวลาค่ะ จะเจอในไหน จะเจอในการเขียนค่ะ writing writing ก็จะมีการเขียนโดยใช้เหตุและผล การเขียนโดยเรียงตามหัวข้อ แต่อันนี้ก็เป็นการเขียนโดยเรียงตามลำดับเวลา หรือว่าการจัดอันดับการเขียนนั่นเองค่ะ chronic ค่ะนะคะ โอ้โห ถ้าเป็นหวัดเป็นโอ้โควิดนี้ เป็นมาหลายอาทิตย์แล้ว เราก็บอกได้เลยว่ามันเป็นการเป็นแบบ chronic chronic คือเป็นระยะเวลานาน ภาษาไทยเราเรียกว่าเรื้อรังนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับเวลา เห็นไหม เป็นเวลาที่ทำบ่อนทำลายแบบ chronos chronic ค่ะ synchronize ค่ะ sync แปลว่า same ค่ะ chrono แปลว่า time ize แปลว่าทำให้ ทำให้ same time แปลว่าทำให้เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ เกิดขึ้นพร้อมกัน เกิดขึ้นพร้อมกันเป็นที่มาของคำว่าอะไรคะ เราน่าจะเคยได้ยินคำนี้ sync ข้อมูลค่ะ sync ข้อมูลคือการที่ทำให้ข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนถ่ายกันในเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะ sync ค่ะ โอเคป่ะนะคะ synchronous นะคะสิ่งการ sync ข้อมูลหรือว่าการเกิดขึ้นพร้อมกันก็ได้เป็น adjective ตัวนี้ synchronous ค่ะ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ synchronous พร้อมเพรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำสุดท้ายค่ะ chronicle ค่ะคำว่า chronicle นะคะ แปลว่า พงศาวดารหรือจดหมายเหตุค่ะนะคะถามว่ามันคืออะไรนะคะมันคือการจดบันทึกอะไรก็ตามนะคะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเนาะที่ระบุเวลาลงไปด้วยนะคะก็อาจจะเคยเห็นนะคะเมื่อปีฉลูขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 วันนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือถ้าระบุเวลาเข้าไปนะคะเราก็จะไม่ใช่แค่บันทึกอย่างเดียวล่ะ เราจะเรียกมันว่า chronicle นั่นเองค่ะ ก็คือพงศาวดารหรือจดหมายเหตุนั่นเองค่ะนะคะโอ้โหจบกันสวยๆแล้วนะคะ วันทั้ง 7 วันนะคะที่พี่พีชี่บอกไว้นะคะ ก็มีเทพอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะคะ ก็ใครชอบเกี่ยวกับ Norse Mythology นะคะ หรือว่าตำนานเทพNorse นะคะของ Scandinavian นะคะ บอกพี่พีชี่มาแล้วเดี๋ยวพี่พีชี่จะทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับโลกิแยกออกมาโอดินแยกออกไป แล้วก็ Nine World แยกออกไปให้หนูรู้เลยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ Happy Thursday บ๊ายบายค่ะ